สิเซียมูลทำอะไร
ทำอะไรอะลูก ฮะ
แม่ดูที่ขาแม่
อะไรไหนไหนไหนเซเลอร์มูนทำอะไร
ขาแม่ หันไปข้างหลัง เซเลอร์มูนอยู่ตรงนี้
นี่
ส่วนข้างหลังแม่คือ
เธอทำอะไรไหนน้องซันพาแม่ไปดูหน่อย
น้องกลัวจิ้งจกตายเขาก็ยังทำนะ
ไหนไม่เห็นเลย นี่มันดอกไม้
แม่ลองดูข้างล่างก่อน
เฮ้ย โอ้ มันกัดตายอย่างนี้เลยเหรอแล้วนี่อะไรเนี่ยแม่นึกว่ายางลบ
หาง
จริงเหรอ
มันมีอีกตัวหนึ่ง
ฮะ ไหน โอ้โห จิ้งจกตายสองตัวเลย แล้วน้องซันห้ามเซเลอร์มูนไม่ทันเหรอคะ
รู้ว่าน้องกลัวจิ้งจกอ๋อ
เอาเหรอน้องซันห้ามไม่ทันเลยกลัวด้วยใช่ไหม
น้อง จะลุกไปกินน้ำไหมน้องไปทางนี้ไม่ได้ไปน้องกลัวน้องก็จะปีนน้องนี้น้องเห็นจิ้งจกตายอยู่ตรงนั้น
<laughs> ตายแล้วทำยังไงดีนะมิซอน ฮะ
เราควรจะเอาไปอยู่จุกอ้วนอย่างนี้ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาลูบอกยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหม
ปลาลูก็สู้กับเขาเลยนะ
จริงเหรอบาลูก็เล่นด้วยกันด้วยเหรอ
กัดกันเนี่ย ใช่ใช่
โอ้โหแล้วที่นี่ทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ยบนโซฟาเนี่ยฮะ แม่ไม่อยู่แป๊บเดียวเอง ไปช่วยกันเก็บเลยไปแล้ว ต้องหนไปแล้ว หายไปไหน เอาแล้วมิซอนหายอีกแล้วมิซอนหายไปไหน
ผมขอหมอนนี้ได้ไหมฮะ มันชอบมากเลย มันนิ่มมันอยาก
Hello
ไปมาแบบนี้อะฮะ ผมขอได้ไหมฮะ
ล่ะ ขอได้ไหมในหมอนเขานะเนี่ย ฮะ
Okay.
ได้ไหม
แม่ก็จะเอาไปผมไม่เอาก็ได้ฮะ ดูสายตาผมเนี่ย ผมก็อยากได้นะฮะ นะฮะ ไม่ต้องมาจับหัวผมเลยฮะ ผมมีอะไรให้ผมกินแทนละกัน โอ้มันนิ่มมากอยากได้แม่ให้ผมนะฮะ